ครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่
สำหรับคำถามต่อไปนะคะหากพี่สื่อมวลชนท่านใดมีคำถามนะคะยกมือได้นะคะไมค์จะเดินไปหาท่านค่ะ
คอคนรักรถ Channel นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่กับรถใหม่ต้องบอกเลยสดๆซิงๆนะครับสำหรับการเปิดตัววันนี้ครับ
ค่ะขอเรียนเชิญไมค์ทางด้านค่ะ
Mitsubishi Xpander Cross นะครับก็ต้องบอกเลยคราวนี้นะครับเป็น generation ที่ 2 แล้วนะครับแต่ที่สำคัญนะครับราคายังไม่เกินล้านนะครับก็คือเพิ่มขึ้นจากเดิม 7,000 บาทจากเดิมนะครับ
Cross อยู่ครับ ตั้งเป้า market share ในด้านครับ ของ Mitsubishi
939,000 บาทนะครับเพิ่มมาเป็น
For this there are two questions. First, what is the sales forecast, but maybe the Mitsubishi Motors C in Thailand Automotive
946,000 บาทอ่ะ 7,000 บาท เท่านั้น มีอะไร เพิ่มให้บ้าง หลักๆตัวแรกเลยนะครับ ก็ คือสี two-tone ที่ให้มากระจังหน้าใหม่ตัวไฟเองเป็น
Cross? The first question.
Yeah, first of all,
LED นะครับ เป็น Full LED หมดเลยใน
total industrial volume of the Thailand,
ส่วนของด้านหน้า นะครับไม่ว่า Daytime Running Light นะครับ แล้ว ก็ตัวไฟหน้านะครับ
of course, this year.
อีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับก็คือระบบความปลอดภัยนะครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับเขาก็บอกอยู่ก็คือ Active Yaw Control ระบบ
สวัสดีครับ Xpander Cross นะครับที่เปิดตัว Mitsubishi
สร้างเสถียรภาพในการขับขี่นะครับระบบนี้ครับจะช่วยกระจายแรงเบรกซ้ายขวาเมื่อเราเข้าโค้ง
Motor ประเทศไทยนะครับที่จะ
มันก็ช่วยให้เราเข้าโค้งได้ดีขึ้น
product
สะดวกขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้น
อื่นๆใน segment อื่น
รุ่นเดิมๆไม่มีให้นะ
Question ค่ะ
ครับในส่วนของ
The question:
ภายนอกก็มีปรับเปลี่ยนไม่
what other models or any other segments that you would like to introduce new model?
มากนะครับ ก็คือใน ส่วนหนึ่งก็หลักๆ ก็ คือสีกระจัง หน้าไฟ ในตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนช่วงล่างนะครับเพื่อใช้โช้คอัพของ Pajero Sport เข้ามาใส่นะครับทำให้ช่วงล่างเนี่ยมีความนุ่มหนึบมากกว่าเดิมนะครับก็ทำให้การขับขี่ในพื้นที่ที่เป็นออฟโรดแบบเล็ก
ยกมือนะคะแล้วก็ไมค์จะเดินไปหาท่านนะคะอีก สัก 3 คำถามไหมคะอาจจะอีกสัก3 คำถามไมค์ทางด้านโน้นค่ะ
ๆ น้อยๆหรือเข้าลุยแคมปิ้งต่างๆ ก็ขับขี่ได้สะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็มีการซับเสียงเพิ่มเติมเข้ามานะครับทำให้
ครับผมอยากจะสอบถามว่าในอนาคตข้างหน้านี้
เสียงในห้องโดยสารเนี่ยเงียบขึ้นนะครับ
โมเดล Mitsubishi Triton ตัวใหม่เนี่ยครับผม
ก็บวกกับ ระบบช่วงล่างที่ปรับเปลี่ยนมาก็คือทำให้
จะมีรุ่นขุมพลัง
เสียงที่เข้าในตัวรถ
ไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid มา
น้อยลง และใน ส่วนของภายในนะ
Our product
ครับที่มีการปรับ
are very competitive in the competition.
เปลี่ยนเลยเห็นชัดเจนง่ายๆนี่เลยครับในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยที่มาจาก Pajero Sport เลยแล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับคือจอ
But realize, yes, the competition can learn
เรือนใหม่นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นขนาดจอ
and also we
LCD นะครับขนาด 8 นิ้วนะ ครับก็คือใช้ใน
senior engineer
ความคิดคือ horizontal axis นะครับก็มีความ
and also young engineer, the senior who joined play to transfer.
สวยงามบางยี่ห้อมันจะดูแบบว่าผมไม่รู้อันนี้มันเหมือนเป็นหน้าจอด้านๆดิบๆดีนะครับบางอันมันดูแบบ
So replying to your question, but what I can say is
มันจะเป็นหน้าจอลักษณะ นี้
we will continue.
นะมันจะดูแบบคมๆแต่อันนี้มันจะดูแบบเหมือนสีมันจะออกด้านๆนิดนึงนะครับแล้วก็ทำให้ดูดุดันพอสมควร
ก็ ต้องบอกว่า เราคงยังไม่ได้นะคะว่า Xpander Cross กับ Ralliart เนี่ยจะมี collab กันหรือไม่อย่างไรนะคะแต่สิ่งที่บอกได้ก็คือเนื่อง
นะครับและส่วนหน้าจอนี้เองก็คือขนาด 9 นิ้วนะครับในส่วนของมัลติมีเดียเองและในส่วนอื่นก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เองก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด
นะคะรับ TDMA ว่า BMA มีหลาย EP ในการแข่งขัน TDMA หรือต่อไปในรุ่น
1.5 ลิตรนะครับ 105 แรงม้า
ของ Mitsubishi Motors นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ที่ 6,000 รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่
การ
141 นิวตันเมตรนะครับอยู่ที่
ตัว Ralliart เนี่ยแล้วก็การเข้า
4,000 รอบต่อนาทีนะครับในส่วนของเกียร์เองก็เป็น Eco Dynamic CVT นะครับ
แข่งใน Rally เนี่ยค่ะ มี การร่วม มือกันระหว่าง engineer ที่จากทาง
ในระบบของเกียร์ CVT นี่เขาไม่มีการจำกัดเกียร์ไว้นะครับว่าอยู่ทั้งหมดกี่เกียร์ก็ต้องบอกนะครับ
ดาก้า Rally ด้วยเขาได้ร่วมมือกับ engineer
อยากทราบว่าเรื่อง
Mitsubishi Xpander Cross นะครับก็ตามสมญาของเขาครับใหญ่ยาวขนเยอะนะ
แผนรถไฟฟ้าตอนนี้ไม่ทราบมีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง
ก็ยัง เป็นคงคอนเซปต์เดิม
What are the
อยู่นะครับก็ยังถือว่าเขาก็บอกว่า
you would like
Is continuous.
มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนิดหน่อยสำหรับที่นั่ง
Our direction is goes to the xEV, not only the BEV, but electrification as the direction.
นะครับก็แถวที่ 3 สามารถนั่ง ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็แถวที่2 เนี่ยนั่ง 3 คนไม่อึดอัดเดี๋ยวเราไป
So preparing,
สรุปกันดีกว่าว่าในการ เพิ่ม 7,000 เนี่ยคุ้มไหม
actually, starting from EH.
ครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับสำหรับ Mitsubishi Xpander Cross ใหม่
ถ้าดังนั้นนะคะ ถ้าอย่าง นั้นถ้าไม่มีอ๋อโอเคค่ะ
ที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีก
ขอโทษค่ะ
7,000 บาท แค่ระบบ
อะไร Xpander Cross นะคะรอนานเลยค่ะ
AYC นะครับแค่นี้ผมว่าคุ้มแล้วครับก็ คือ
What is the waiting time for the
Active Yield Control นะครับต่อมาครับก็เป็นในส่วนของข้างหน้านะครับกระจัง
Is quite coverage.
หน้าไฟหน้าใหม่ที่เป็น Full LED นะครับคือเซตข้าง
And also our spare part supply from our own
หน้าเนี่ยไฟเนี่ยก็คือเป็น Full LED แล้วนะ ครับแล้วก็ให้ความสวยงาม
spare part is very quick.
กระจังหน้าก็ เป็น
Dealer order,
ลวดลายใหม่ด้วยนะครับในส่วนของ
normally
ด้านหลังเองนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยสำหรับตัว
there is some delivery.
diffuser นะครับในตัว
And if there is
ของสปอยเลอร์ด้าน ท้ายด้วยนะครับ
we can directly order to Indonesia.
ก็ทำให้ดูสั้นลง ผมว่ามันสั้นลงนะเพราะอันก่อนมันรู้สึกว่ามันอาจจะป้อมๆนิดหนึ่งอันนี้ก็ทำให้มันดูดีขึ้น
Availability of the spare part totally don't worry.
คำถามคำถามนี้นะคะคำตอบสั้นๆง่ายก่อนนะคะก็คือไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของ spare part หรืออะไรเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีระบบที่เพียงพอแล้วก็
ดูดุดันมากขึ้นนะครับก็ผมว่ามันสวยงามมากขึ้นจริงมันดูดีจริงๆนะครับแล้วก็มีในส่วนของช่วงล่างที่มีการปรับเปลี่ยนให้นุ่มหนึบมากขึ้นแล้วก็ซับแรงกระแทกได้ดี ก็ในส่วนของภายในเอง
ด้วยนะคะแต่ว่าถ้าเป็น spare part บางส่วนถึงแม้ว่าต้องสั่งมาเลเซียอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถจัดการได้อย่างรวดอย่างหนึ่งถ้าเป็น part ที่ต้อง
มีการเปลี่ยน พวงมาลัยนะครับแล้วก็เปลี่ยนหน้าจอเรือนไมล์ LCD ใหม่นะครับก็เป็นขนาด 8 นิ้ว แล้วก็ผมว่ามันให้ความสวยงามดีอะในส่วนของหน้าจอใหม่นะครับ
สั่งพิเศษหรืออะไรก็ขยาย Market Share แล้วก็มี
ผมก็ต้องบอ กว่า 7,000 เองนะที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยก็คือในส่วนต่างๆ
spare part มากมายนะคะ พร้อมสำหรับลูกค้าเราทุกท่านนะคะ
ยังมีอีกนิดหน่อยนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็น
สำหรับนี้ก็ session จะ
ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติระบบปัดน้ำฝนเปิดปิดอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ก็เสริมขึ้นมาอ้ออีกหนึ่งอย่าง
จบลงเพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าก่อนที่ลงไปนะคะเดี๋ยวจะ ค่ะ so you please
เบามาก
sit, yeah, sit
เบาจริงๆ เปิดง่าย เปิดสะดวก
silently
เพราะบางเจ้านี่
as a group and look at that camera.
ก็ หนักสำหรับวันนี้ครับก็เป็นแค่ first impression นะครับ คือเรามาบอกกล่าวกันนะครับว่าในราคา 7,000 ที่เพิ่มขึ้นมานะครับของ Xpander Cross ใหม่เนี่ยได้อะไรบ้างนะครับอย่าลืมครับฝากติดตามนะครับในครั้งหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมีไปทดสอบกันทดลองขับ
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะท่านค่ะ Thank you all the management.
กันนะครับสำหรับ Mitsubishi Xpander Cross นะครับก็จะเป็น
Thank you very much for ขอเรียนเชิญ คุณแมทธิวค่ะ
ขอบคุณ มากครับผม
test trip นะครับเราก็จะไป test กันที่ต่างจังหวัดกันสำหรับใครที่ต้องการนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับเจ้า
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่นิตาด้วยนะครับผม
Xpander Cross ใหม่นี่นะครับก็สามารถดูข้างล่างเลยเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ www.carvety.com นะครับก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเปิดตัวพร้อมกันทั่วประเทศในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับ Xpander Cross ครับก็ใครสนใจไปดูได้กันที่โชว์รูมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนและครั้งหน้าอย่าลืมมาติดตามกันสำหรับการ testdrive เจ้า Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย